วันนี้วันพระ ขอเจริญพรทุกท่านได้ตั้งจิตให้เป็นพิเศษในวันพิเศษ ความจริงทุกวันทุกวันก็เป็นวันพิเศษของเราทุกคนเพราะเรายังมีลมหายใจ แต่วันนี้วันพระอยากให้เป็นวันพิเศษ ให้ตั้งใจสมาทานบุญกิริยาวัตถุสิบประการ ให้เป็นเหมือนกับแนวทางในการดำเนินชีวิต เรานึกถึงเส้นสองข้างทางบนถนน เวลาฝนตกหนักๆมองไม่เห็นทาง เราอย่างน้อยก็ยังมีเส้นสองข้างทางเนี่ยตีกรอบไว้ให้ว่าอย่าออกนอกเส้นทางนี้ ขอให้บุญกิริยาวัตถุสิบที่ตั้งใจสมาทานในวันนี้ เป็นกรอบ เป็นเส้น ชี้ไปสู่พระนิพพาน ตั้งใจโดยพร้อมเพรียงกันนะโยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้า ขอสมาทาน บุญกิริยาวัตถุสิบประการ ข้าพเจ้า ขอให้ทานตามกำลังของข้าพเจ้า ขอสมาทาน การรักษาศีลตามกำลังของข้าพเจ้า ขอสมาทาน การเจริญจิตภาวนา ตามกำลังของข้าพเจ้า ขอสมาทาน การอ่อนน้อมถ่อมตน ขอสมาทาน การประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ขอสมาทาน การแบ่งส่วนบุญ ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว ให้กับผู้อื่น ขอสมาทาน การอนุโมทนา ส่วนบุญที่ผู้อื่นกระทำแล้ว ขอสมาทาน การฟังธรรม ขอสมาทาน การแสดงธรรมให้ผู้อื่นฟัง ขอสมาทาน การทำความเห็นให้ถูกให้ตรง ตามความเป็นจริง บัดนี้ข้าพเจ้า ได้สมาทาน บุญกิริยาวัตถุสิบประการ ขอตั้งใจทำเป็นพิเศษ นับตั้งแต่วันนี้ ตามกำลังของข้าพเจ้า อาจไม่สมบูรณ์มากนัก แต่ขอตั้งใจทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม ขอบูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงซึ่งนิพพาน เบื้องหน้าไม่ช้านัก เทอญ สาธุ นะเรามีจิตปรารภพระนิพพาน ก็ขอให้ในแต่ละวันมีพระนิพพานน้อย